สัปดาห์นี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพูดคุยถึงเรื่องราวของรถยนต์ Isuzu D-Max Highlander 1.9 DDI คันนี้กันครับ เครื่องเงียบครับ เดินนิ่งเรียบเงียบดีทีเดียว แอร์เย็นฉ่ำขับในเมืองที่การจราจรติดขัดก็สบาย แม้ว่าตัวรถจะยาว 5 เมตรกว่า กระจังหน้าเนี่ยเป็นแบบ Double Dimension เขาว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ทำดูแล้วมันมีสีออกแนวสีเทาตัดกับโครเมียมทำให้มันดูทั้งสว่าง แล้วก็พอมาตัดกับสีดำด้านล่างก็ทำให้ดูดุดันมากขึ้นนะครับ ท่านผู้ชมครับ รถที่ผมขับอยู่นี้เป็นรถยนต์ Isuzu D-Max Highlander 1.9 DDI ในรุ่น M นะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นท็อปของ Highlander แล้วก็มีต่อท้ายด้วย A ทับ T ก็คือหมายความว่าเป็น Automatic Transmission ก็คือเกียร์อัตโนมัตินั่นเองนะครับ Isuzu D-Max Highlander นั้นใช้เครื่องยนต์ในรหัส RZ หรือว่า RC RZ4 ETC เป็นเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail 4 สูบแถวเรียง เพลาราวลิ้นคู่เหนือฝาสูบ แล้วก็มีเทอร์โบแปรผันหรือว่า VGS Turbo ทำงานร่วมกับ Oil Cooler มาช่วยลดความร้อน ให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้าเมื่อเครื่องยนต์ทำงาน 3,600 รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิด 350 นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงานตั้งแต่ 1,800 รอบ ไปจนถึง 2,600 รอบต่อนาที ก็เป็น Flat Torque นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า Isuzu นั้นเป็นเจ้าแรกที่เอารถปิกอัพขับเคลื่อน 2 ล้อมายกสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลาที่ผ่านมาทำให้เขาจับทิศทางตลาดได้ดี ช่วงล่างทำมาดีครับ นุ่มนวลแล้วก็ firm เกาะถนน ผมติดเครื่องขึ้นมา เครื่องเงียบครับ เดินนิ่งเรียบเงียบดีทีเดียว แอร์เย็นฉ่ำขับในเมืองที่การจราจรติดขัดก็สบาย แม้ว่าตัวรถจะยาว 5 เมตรกว่า เหตุผลเพราะว่าตัวรถมันสูงครับ พอสูงเนี่ยทัศนวิสัยของผู้ขับเนี่ยมันทำให้มองได้รอบด้านมองได้ง่ายบวกกับมีกระจก แล้วก็มีระบบต่างๆ มีระบบเตือนมีระบบนู่นนี่นั่น ก็ทำให้ขับได้ง่ายแล้วก็สบายขึ้น แม้ว่าตัวรถจะใหญ่หน่อย แต่ก็ถือว่าเป็นรถที่ขับในเมืองสบายๆครับ แล้วก็อัตราเร่งดี สนองตอบได้ดีครับ กดคันเร่งปุ๊บมาทันที ก็เป็นรถที่ใช้งานได้หลากหลายวัตถุประสงค์หลากหลายรูปแบบครับ สนนราคาค่าตัว 1,78,000 บาทสำหรับรถยนต์ Isuzu D-Max Highlander 1.9 DDI รุ่น M คันนี้นะครับ เป็น Double Cab เป็น 4 ประตูเป็นตัวท็อปของ Isuzu D-Max Highlander จริงๆ ถ้านับรุ่นย่อยเนี่ยเขามีรุ่นย่อยอยู่ถึง 14 รุ่นด้วยกัน ก็คงจำแนกไปตามการตลาดว่าอย่างนั้นดีกว่า สิ่งที่ทำให้มันดูแปลกใหม่และดูเก๋สะดุดตาขึ้นมาก็คือตรงกระจังหน้านี่ครับ กระจังหน้าเนี่ยเป็นแบบ Double Dimension เขาว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ทำดูแล้วมันมีสีออกแนวสีเทาตัดกับโครเมียมทำให้มันดูทั้งสว่าง แล้วก็พอมาตัดกับสีดำด้านล่างก็ทำให้ดูดุดันมากขึ้น ส่วนไฟนั้นแน่นอนครับ ไฟกันชนไฟอะไรนี่ก็มาช่วยให้เกิดความปลอดภัย จะว่าไปแล้วรถแบบขับเคลื่อน 2 ล้อแล้วก็ยกสูงแบบ Highlander เนี่ย Isuzu ทำมาก่อนคนอื่น เพราะฉะนั้นเขาจึงอ่านตลาดได้ค่อนข้างชัดเจน หากลุ่มเป้าหมายได้ค่อนข้างชัดเจน บวกกับพอมาใส่เครื่อง 1.9 DDI เนี่ยชื่อเสียงในเรื่องของความประหยัดน้ำมัน ความประหยัดเชื้อเพลิง ก็ทำให้ยอดขายเขาดีมากขึ้น โดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มคนหรือว่ากลุ่มลูกค้าที่เอาไปใช้ส่วนตัวที่เรียกกันว่า personal use ยุคหนึ่งเคยถูกขนานนามว่าเป็นรถแบบวัยรุ่นสร้างตัวว่าอย่างนั้นดีกว่า มีการเอาไปโหลดเตี้ยแต่งซิ่งอะไรก็ว่ากันไป ในยุคหนึ่งนั้นเนี่ยถูกขนานนามว่าเป็นรถของวัยรุ่นสร้างตัวเรียกกันอย่างนั้น เพราะว่ามีการซื้อไปแล้วก็ไปโหลดเตี้ยไปแต่งเครื่องให้แรง คนก็สงสัยว่าเครื่อง 1.9 แล้วมันจะทำได้แรงขนาดไหน จริงๆทำได้ง่ายครับ แค่ไปแบบที่ภาษาเขาบอกว่า remap ไปดันรางแค่นั้นเอง จะเอาสัก 200 แรงม้าก็ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ผมไม่ได้ยุให้ใครทำนะครับ เพียงแต่มาเล่าสู่กันฟังเฉยๆ ตลาดรถ 1.9 DDI ของ Isuzu จึงหลากหลายครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่ในความนิยม เพราะว่าในชื่อเสียงของความประหยัดนั่นแหละ ตัวนี้เป็น 4 ประตูเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์ยกสูง ใช้ได้หลากหลายสถานการณ์ รถแบบนี้เนี่ยตลาดประเทศไทย ถือว่าได้รับความนิยมมาก เพราะมันไปได้หลากหลายสภาพพื้นผิวการจราจร ทางลูกรังทางน้ำท่วมอะไรก็เอาตัวรอดได้ ลองดูครับ ใครที่กำลังหารถประเภทนี้อยู่ ลองขับ แล้วตอบใจคุณเองครับ